สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนางพามากินตำซั่วเส้นเล็ก ตำบักถั่วซั่วเส้นเล็กพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียว ฮองท้องก่อนสิแสบท้องเนาะ ตำซั่วเส้นเล็ก ทอดหางหมูกรอบๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ เลย มื้อนี้ยายนางขออนุญาตใช้เสียงแบบนี้ เพราะว่ามีเสียงรบกวนอยู่หลายหม่อง ยายนางหิว นั่งรอให้เสียงเบิดก็บ่เบิดเนาะ ก็เลยกินเลย หิวหลายพี่น้อง พู้นล่ะ ซัดเอาหม่อมๆ แหนหางหมูตวดๆ หางหมูกรอบๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ มีบักเขือพวง มีมะระ มีผักคันจองลวก ผักชีต้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ตำซั่วเส้นเล็กเหนียวนุ่มดีคักพี่น้อง แซ่บขนาดเลย ลวกผักคันจองแซ่บๆ เลย ยายนางก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อที่ใช้เสียงพากย์เอาพี่น้อง มันจำเป็นเนาะ ตำบักถั่วซั่วเส้นเล็กแซ่บๆ กินเอากินเอาตุ้ยๆ ไป หิวหลาย รอบ่ไหว หางหมูกรอบกรอบพี่น้อง มะระขี้นกก็ขมอำลำดีแท้ๆ เข้ากันปานหยัง ตำบักถั่ว ตำบักถั่วใส่เส้นเล็กพี่น้อง ยายนางก็ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ ล่ะว่าสิแซ่บบ่ ใส่เส้นเล็กไป กินเอากินเอา จักอิหยังติดปาก ยายนางเว้าออก บ่ได้สนใจหยังล่ะ หิวพี่น้องเอ้ย กินหม่ำๆ อย่างเดียว มีแคบหมูกรอบๆ พร้อม มีหางหมูกรอบๆ ทอดกรอบ แหนตวดๆ โลด เผ็ดๆ นัวๆ เลยพี่น้อง ตำๆ เส้นๆ นี่กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะ กินได้ทุกเวลา ลวกผักคันจอง ม่วนใส่ ม่วนใส่ แซ่บปานหยัง สาวเอา สาวเอา หิวหลายพี่น้อง แห่นเข้าไป หางหมูทอดกรอบ กรอบกรอบพี่น้องเอ้ย กินยามใดก็แซ่บยามนั้น หิวหลาย ฟ้าวหลาย ดึกลง ปันดึกลงสางเลย ม้วนผักใส่ ม้วนใส่โลดพี่น้อง แซ่บ ผักหลายๆ ถ้าตำนั่นตำนี่นี่ต้องมีผักหลายๆ ม้วนใส่โลด มันจั่งนัวจั่งแซ่บ ตำบักถั่วนัวๆ ซั่วใส่เส้นเล็กพี่น้อง ทอดหางหมูกรอบๆ เลย สำหรับคลิปนี้ยายนางก็ขอตัวไปก่อนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ